ตัวใหญ่อีกว่านี่กะ โอ
ตัวใหญ่อีกเลยตื้นเนาะคำตัวแม่เลยตื้นเนาะน้องนางเนาะ
้ นี่พี่น้อง มาพ่อพี่น้องโตอวบๆเนาะ
โอ้พ่อแม่พี่น้องโอ้ ตัวอวบใหญ่ๆเลย
นี่ตัวอวบนี่คือพระเจ้าของคุดเลยเนี่ยตะกินเนี่ย
โดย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 เข้าใจว่าเนาะทางนั้น
เจ้าของกาบอก
เป็นตะกินเลย
พ่อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ
คือคนขุดเลยเนาะ โดยสบายดีสบายดีกากาสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอยเนาะน้องพลอยพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้น้องพลอยก็ได้มาหาผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะได้มาหาสาวนางเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกที่ได้มาเลยเนาะก็เห็นแต่ช่องอื่นมาถ่ายเนาะน้องพลอยก็ยังบ่เคยมานี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยเนาะคือมาหาเพิ่นก็เพิ่นบ่อยู่ซ้ำเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปคุดจิรอเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นพี่น้องเฮาก็สิไปนำหอนหม่องเลยเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปคุดจิรอเนาะ เพิ่นก็จักอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้หายังแนมหาบ่เห็นเนาะก็สิได้ไปหาเพิ่นก่อนเพิ่นพี่น้อง คือนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้มาหาเพิ่นสิได้มาสอบถามเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใดเปิดใจปิดใจแล้วบ่คือแนวใดมีคนโอ้คนลมแน่แล้วบ่คือแนวใดจังใดเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็เห็นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะมันบัดนี้เนาะ สิได้เข้าไปหาเพิ่น คือเพิ่นก็ ไปขุดจิรอเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก่อนสิไปฮอดก็ อยู่ทงไร่ทงนาเพื่อนพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือสิหาขุดจิรอนำทงนาเนาะเพิ่นส่ง สิได้ย่างไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่หันเฮาก็เห็นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ อากาศก็ร้อนๆแน่เนาะ ยังเว้นอยู่สิได้ไปหาเพิ่นกันเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ คือเขาก็งามแฮงเพื่อนพี่น้อง คือเพิ่นก็คือสิยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะเบิ่งนี่เนาะ นี่เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยว มันก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยวเพื่อนพี่น้องยังเขียวแต่เขานี่งามแฮงเขา ก็เลาะบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาไปก่อนเนาะ ก่อนที่เฮาสิไปพ้อเพิ่นเนาะไปฮอดเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือสิรออยู่เนาะ เฮาก็เห็นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เขาก็งามแฮงเพื่อนพี่น้อง เพิ่นขุดจิรออยู่หั่นเนาะ สิได้เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะบัดนี้ มื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางสวัสนา Channel กับพ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาเนาะ ก็นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ สิได้มาหาสาวนาง โอเคเนาะพี่น้องก็มาฮอด เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะเพิ่นก็คุจิรออยู่ โดยสบายดี
สบายดี โดยสบายดี
โดย เฮ็ดหยังนะคุจิรอ
คุณจิรอ
คือมาก็มาถึงยามเอื้อยเพิ่นคุจิรอเลยเนาะ
โดย
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เพิ่นก็คุจิรอเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ
หนักบ่ได้
มาฮอดหม่องเพิ่นก็คุจิรออยู่มาเพิ่นว่า
จิรออ้วนนี่ นี่จิรอ
เออเพิ่นพี่น้องจิรอกับตัวใหญ่อยู่เนาะคุดแต่โดนนะบ่นี่
แม่น หากระคุดตะกี้นี่
อ๋อหากะลงมาเนาะ
โดย
เพิ่นก็หากำลังลงมาเนาะเพิ่นพี่น้อง พอดีเข้ามากับยามเพิ่นลงหากินแรงเลยเนาะเอ้ย
แม่น
นี่ก็สิเป็นบรรยากาศน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็บ่ได้ลึกปานใดบ่
บ่บ่ได้โดน
เราก็สิได้สอบถามเพิ่นไปนำกับคุจิรอไปนำเนาะ
โดย
คุดไปกระทมไปเนาะ
แม่นคุดนาเด้ ฝนตกมันก็ขาดได้ค่ะบ่ถึง
เขายังบ่ทันได้เกี่ยวบ่
ยังเขายังบ่แก่
อ๋อแม่นเบิดบ่นี่
โดยแม่นเบิด
อ๋อ
ตานั่ง เนาะมันมีเด็กแม่นบ่แม่น
นี่นะพี่น้อง เอาสิเบิ่งเพิ่นคุจิรอไปเลยเนาะเป็นยับในจังหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวถึงลำเสียมเนาะ
นี่มันบ่ได้แม่นเด้ มันบ่แม่น
เบิ่งเพิ่นคุจิรอไปเรื่อยๆเนาะ เขาเพิ่นก็งามอดีได้อเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็หาคุจิรออยู่เนาะ ลูกมันแห้ง
สบายดีน้องนาง โดยสบายดี
โดยสบายดี
เห็นแต่ในช่องไทยทำลงไปน้องนาง เห็นแต่ช่องอื่นๆเนาะ
โดย
มาวันนี้ก็มาเห็นตัวจริงๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
สวยกว่าในช่องอีกน้องนางเลย
โดย
โดย
ตัวจริงกว่าในรูปอีกเนาะ
สวยกว่าน้ำอากาศอีกเนาะ
กว่าในกล้องอีก
เป็นยังไงคุณจิโร่วะนี่
โดยคือจิโร่
ไล่บ่
ได้อยู่
ไล่ประมาณจักโต
ประมาณ10 โต
น้องพลอย
ขยันมาก
โดย
สบาย
ๆเลย
สบายดี
ดี
ขยันลายเนาะ
มากับทีมงานทั้ง
โดย
น้องนางเนาะ
เก่าเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายด
โดี ย
คุดขั่วกินบ่หรือว่าจังใด
กับทีมงานเนาะคือกันเนาะ
คุดขัวกิน
โอ้คุดน้ำคะนาเนาะ
ขอน้องโคน่าเนาะสบาย
โดย
โดย
ดีพ่อน้องโคน่า
สบายดีสบายดีน้องวาสนาเนาะ
โดย
เพิ่นคุจิรอเนาะ
วันนี้ก็มาเจอ
น้องนางเนาะสบายดีน้องนาง
น้องนางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
เพิ่นคุดจิรอ
กินได้ว่าจีรอนะ
ได้อยู่หนักบ่ได้
เป็นผู้ขยัน
โดย
ผู้มั่นเนาะสาวนางเนาะ
มาแต่หึงนะบ่
หาใครลงมาเมื่อกี้นี่
พ่อแม่พี่น้องเลย
อ๋อคือเฮาก็มาทันตอนเพิ่นยังบ่ทันไปไกลเนาะ
แม่น
โดย
มาทันพอดีสันไม่เห็นว่าน้ำขึ้นอีกเนาะ
ก็มาทันพอดี
ไปไกลกันน้ำคือเก่าน้อง
โดย
ไปไกลกันน้ำคือ
พลอยเอง
โดย
เขา
บ่ได้ยามานี่ฮะ
ขับมันได้มาเลยเนาะ
คันบ่ได้ถ่ายบ่ยาเนาะ
<laughs> เลยเพราะว่า
โดย
ไกลก็นำคือเก่า
มื้อนี้ตั้งใจมาหาอะไรได้มื้อนี้เนาะ
หาก็ได้จักโตจีรอนะ
โดย
หาได้ประมาณ10 โต
โอ้ 10โต
ขุดในคัน
มันบ่อยากมีกล้วยปานใด
ก็ขุดในคันนาเนาะ
โดย
ก็มาหลาย
ข้าวคืองามได้สนางนาเจ้าบ่ โอ้เอา
โดย
กันน่ะ
หยังใส่นี่นะ
เอาขี้งัว
โอ้ธรรมชาติบ่
เอาธรรมชาติปุ๋ย
โดย
บ่มีเคมีเลยนะมึง
ธรรมชาติ
บ่มี
โอ้นั่นแหละคนที่สวยเนาะ
แม่
เจ้าของนาเพิ่นก็เลยสวยพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะ
เขาส
<laughs>
ว่า
วยเลย
โดย
บ่ได้มีเคมีเลยเข้าคนนี้ <laughs> หยอกน้องดินพ่อแม่พี่น้องเลยนะ
เลย
เขาเพิ่นก็งามมาลีได้อพ่อแม่พี่น้องภูเขาเพิ่น
แม่น
เอาสภาพบรรยากาศแบบ
แต่ว่ามันยังบ่ทันพอเกี่ยวเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวเขาเนาะ
ธรรมชาติเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
มาดิ่นน้ำน้องนางมาถามน้องนางอยู่แล้วมีอันคนคุยอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
คนคุยก็ อยากมีอยู่หน่อยนึง
โอ
แต่ว่า
้
ต้องคุยกันไปเรื่อยๆยังบ่ได้อัน
ตกลงแบบว่ายังบ่เข้าข้อกันเนาะ
โดย โดย
ก็คุยไปเรื่อยๆเนาะคันถามว่ามีคนทักมาโอ้มาลมบ่ก็มีอยู่เนาะ
โดย โดย
ก็มีอยู่
อืม
แต่ขึ้นก็ยังบ่ทันได้เข้าถึงใจขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ล่มไป
โดย
โดย
ก็เฮาสิเข้าใจกันเนาะน้องนาง
โดย
ส่วนลายมาล่มหนาบ่าวทางไหนน้องนาง
บ่าวไทย
มีแต่บ่าว
บ่าวไทย
อ๋อบ่ไทยเนาะ
ไทยหลายกว่าบ่
บ่าวไทยนี่สนใจจังเนาะสาวลาวนี่
บ่าวไทยสนใจน้องนาง
<laughs> โดย
แต่ขยันไปนี่เพิ่นแฮ่งสนใจว่าเด้อเนาะ
แม่นเพราะว่า
โดย
ขยัน
น้องนางเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อเนาะน่ะเพิ่นมาก็เห็นเพิ่นคุดจิรอพอดีพวกสาวๆว่าก็นำลงมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม โอ
เฮาบ่ปล่อย้เนาะก็นำลงมาเลย
โดยโดยโดย <laughs> ขออนุญาตถามน้องนางยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่น้องนาง
เรียนจบแล้ว
อ๋อจบแล้ว
โอ้จบ
มอ
โดย
โอ
แล้วเนาะ
ใดน้องนางเรียนจบอะ
ม .7
้ โอ้เจ็บม.7
เรียนจบม.7เนาะ ก็บ่ได้เรียนต่อบ่
อ๋อ
บ่ได้เรียนต่อ
มันก็บ่ได้น้อยปานใดเนาะ
อ๋อ
อย่า
ม
ม.7
เลยเนาะ
.7 แล้วเนาะ
เนาะ
โดย
ก็จบแล้วเนาะ
อืม เออปีนี้ จบ
อายุจักปีน้องนางนะ
อายุ19ปี
19 ปีเนาะ
อ๋อ 19 ปีคือมาก็ยังบ่ทันได้สอบถามอายุเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นก็ย่าหรอก
เป็นอายุ 19ปีก็ใหญ่ก็พ่ออันพอดีงาม
<laughs> ถามน้ำดังเนาะ
เลย
ซะนี่นะ
อายุ 19ปีเนาะเพิ่นก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่น แม่น น้องนางจบแล้วสิไปเฮ็ดหยังต่อลูกมื้อนี้
จบมาก็เลี้ยงงัว
โอ้จบม.7นี่เลี้ยงงัวเนาะ
จบอันเลี้ยงงัวเนาะจบมาเลี้ยงงัวอย่างเดียว
จบมาแล้วก็เลี้ยงงัว
โอ้น้องนาง
บ่ได้คืออยากไปกรุงเทพกรุงไทยบ่
ก็คิดอยากไปอยู่แต่ว่า
โอ้
เราแบบมีผู้เดียวเนาะเราเป็นลูกสาวห้ล่าไปแบบบ่มีผู้อยู่นำครอบครัวแบบ
โอ โอ
โอ
แม่นมี
้โดยโดย้โดย
แต่พ่อกับแม่เนาะอยู่กับน้องนางเนาะ
ต้องดูแลพ่อแม่ก่อนเนาะน้องนางเนาะ
คันคือมีหนุ่มไทยมามักหยังนี่ก็คือสิไปอยู่นำบ่ได้บ่
บ่ก็ต้องพิจารณาเบิ่งก่อน
โอ
เออก็
ยังบ่ฮู้
้
เบิ่งก่อนเนาะ
ให้คำตอบบ่ได้นะเนาะน้องนาง
โดย
คันมีก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
เรื่องของอนาคตเนาะอันน่ะเนาะ
โดย
แต่กันนั่นก็บ่ตัดสินใจเนาะนางเนาะ
ตัดสินใจก่อนบ่ได้
โดย
บางเทื่อก็
บางที มักฮักกันเฮาก็จิตใจเฮามันไปกันก็ได้ไปอยู่ใส่ก็ได้เว้ยเนาะนางนางถ้าฮักมา
แม่น อยู่ไสก็ได้
โดย
ฮักกันนะ
พ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เนี่ยก็คือ เฮามีเงินมีทองก็เอาให้
ก็ให้ขึ้นก็ได้
แม่นก็ถือว่าเลี้ยงพ่อแม่คือเก่าเนาะ
โดยก็ส่งมาให้เพิ่นเนาะ
แม่น
โดยคันว่าคิดฮอดเพิ่นก็ไปๆมาๆเนาะคันว่ามีผู้จริงใจเนาะ
โดย แม่น แม่น
ก็ไปๆมาๆก็ได้อยู่ แต่คือเพิ่นเว้าแล้วก็ยังบ่ทันได้รับปากหยังเนาะก็พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะเอ้ย
เนาะ
โดย
ก็เบิ่งๆกันไปก่อนเนาะ
น้องนางเป็นพี่น้อง
คันคุยกันถูกอกถูกใจกันก็อาจสิไปนำกันได้ คันมีเนาะ
เราก็มีคนแล้ว
แต่น้องนางเขายังไม่ได้เกี่ยวว่ายัง
ยังไม่ได้เกี่ยวยังบ่สุก
มีแต่ซ้ำนี่เนาะ
โอ
ยัง
้
เลย
บ่ได้เกี่ยวจังให้บ่นาง
ยังไม่ได้เกี่ยวเลย
โอ้หน้ากว้างชุดห้วยพุ่นเลยเนาะ
บ่ฮอด
<laughs> หมอก็เกือบฮอดพุ่นแล้วพุ่นน่ะ
บ่ได้ฮอด นาเพิ่นก็แคมกับเพื่อนเพิ่นก็แคมเพื่อนเลยเนาะ
แม่นแถมบ้าน
เลย
นา
มีธงเดียวว่านาน่ะคือจังได
เด้พ่อแม่พี่น้อง
เลยตรงเดียว
อาเพิ่น โอ้เกี่ยวเพื่อสิแล้วเนาะป้าโต
เดียวเนาะ
อืม
บ่สนใจหาผู้ใดมาเกี่ยวซอยนะบ่
สนใจอยู่ติ <laughs> แต่มันก็ยัง
ก็สนใจอยู่
<laughs>
บ่มีคนจริงบ่
โดย
โอ
เลย
คันผู้ใดใจ้ดีก็มาซอยเพิ่นได้เนาะ
เราก็สนใจอยู่เนาะน้อง
เลย
ต้องสนใจอยู่เด้แต่ว่าหางยังบ่หนุ่มๆยังบ่อาเกี่ยวยังบ่ทันได้เกี่ยว
นางเนาะ อืม
คันผู้ใดอยาก
เขาแล้วนะ
โดย
มาหามาหลินนำก็ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่
โดยยินดีต้อนรับมายามเกี่ยว
อื
โดย
ข้าวแล้วมากินข้าวไหม้
ม
<laughs> โดย
บ่แม่นว่าสิมาเกี่ยวแล้วแล้วกินข้าวไหม้น้ำเราอะ
น้องนาง
โดย
<laughs> น้องนางก็ใจดีเนาะให้กินได้ก็เกี่ยวข้าวกินข้าวน้ำเลยน้องนางวะ
<laughs> เนาะ แม่น โดย
ก็พอดีแล้วมาเกี่ยวข้าวซอยเลยเนาะ
เลย เลย
เฮาถ่ายมันก็อยากแหลดหน่อยเนาะหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิบ่อยากเห็นหน้าตาน้องนางปานใดมันอยาก
แม่น เพิ่นก็ ใส่กรุ๊ปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แสงมันนั่นใส่กุ๊บ
มันแดด
มันเดดเนาะ
<laughs> มันฮ้อนแดด
อากาศ
ก็บ่ว่า
เนาะพี่น้อง
มันแดด
กันเนาะพ่อแม่
เนาะก็บ่
เนาะ
พี่น้องเนาะ
ว่ากัน
โดยคือเพิ่นก็ลงมาหากินยามแลงเนาะ
ย่าหรอกจังใดน้องนางเพิ่นก็สวยอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเบิ่งสิก็สวยได้คำมั
โดย
<laughs> โดย
นนั่นเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะคนสวยอยู่แล้ว
แม่น อื
สวยแบบธรรมชาติ
น้องนางก็เป็น
ม
เลยเนาะ
คนหุ่นดีใหญ่หน่อยหนึงน้องนางน้ำหนักเท่าใดน้องนาง
น้ำหนัก55โล
โอ
โอ้ก็ธรรม้ดา
ความสูงเด้ความสูง
ความสูง150
โอ
โอ
โอเคแล้วโอเค้สำนี้นะ
้ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะ
150นี่ก็ถือว่าสูงเนาะ
สูง 150น้ำหนัก
150
เลย
55โล ก็พอดีหุ่นอวบ
พอดีสมส่วน พอดีแบบอวบๆมีน้ำมีนวลเนาะ
พอดีกับอายุพร้อมเนาะ อายุก็ 19ปี
เลย
บริบูรณ์ปีนี้
แม่จะไปใช้มื้อนี้นะ
อายุเพิ่นก็ 19 ปีนะ
แม่เฮาอยู่เฮือน
โอ
กินข้าว้เที่ยงกับหยังเด้มื้อนี้
แกงทำไมได้
โอ
อืม้
<laughs> ให้ไปหาหน่อไม้ได้
พ่อเฮา
โอ
อื้ ม
โอ้ไปหาหน่อไม้ได้เนาะ
เลย
พอ
โอ้
ก็ไปหา
เพิ่น
สาวว่า
คุดกิโลโตแล้วเนาะน้องไปไปน้องนางไป
แม่น ไปเพิ่นคือที่รอมีว่าป่วยมันนะ
คุดกิโลมีว่าขวย
เพิ่นก็สิไปหาคุจิโร่ต่อเนาะบัดนี้เนาะ
อืมขุดตามคณะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขุดแล้วก็ถมเนาะ
พูนน่ะ
น้องนางพาไปคุดที่รอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวว่าก็จะได้เห็นเรื่องวิถีชีวิตของสาวบ้านจากบ้านแบบคงให้ตรงหน้านะพี่น้องก็จะได้ให้พี่น้องได้รับชมน้องกันว่าวิถีชีวิตของบ้านเฮาเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
แต่คุณน่ะหน้าเพิ่นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ากำลังเรื่องเนาะ
โดย เขางามงามเขาเพิ่นน่ะ
เข้างามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่ ฝุ่นชีวภาพธรรมชาติเนาะ
นี่จะบอกว่าที่รออะไรเนาะพี่น้องเนาะ น้องนางให้น้องนาง แม่น้องนาง
โดยที่เห็น
เลิกประมาณสำใดว่าน้องนางเพื่อสิถึงนี่ฮะ
บ่ฮู้แล้วมันเป็นบางควย
เลิกบ่ โอ้เป็นบางควยบ่
เลย
ก็เบิ่งไปเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องมันก็แต่จิ้ม
กินจิโร่นะคะหน้าแล้วก็สมเนาะน้องนาง
เลย คุดคณะเขาผสมยามันคัดมัน โอ้ อ้วนเท่
ใช่เบิ่ง
อ้วนบ่
มาโซ่เบิ่งอยู่
โอ
ก็บ่ได้เลิกเนาะ
ว้าแม่พี่น้องเอ้ยนะ
้ตัวเกี้ยงให้พี่น้องไอ้ตัวเมียเนาะ
งามเนาะตื้นๆหนึ่งเนาะ
ตัวเมียตัวผู้ออกมา
มันไข่เลยเนี่ยตัวมิตัวแม่
โอ้ตัวเมียโอ้
ตัวเมียเนาะตัวเมีย
แม่
เลย
น้องนาง พุทธนาเนาะน้องนางเนาะ
เลย
ขุดน้ำคะนาเนาะ
เด้น่ะน้องนางกล้วยนั่นแม่นบ่
ก็บ่ได้ลึกปานใดเนาะ
นะ
โมแม่
แม่นแม่นบ่
โมแม่ตัวนี้
แม่นเนาะ
ก็เป็นตะปวดหายเยอะพอพี่น้องตัวใหญ่
ข้าว มันก็มีกับพ่อคุดอยู่ได้ไงคุดอยู่ได้นี่ มันจะปวดคุดอยู่ได้นะพี่น้อง
เจออีกแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยไว้ได้วิธี
เลย
คนหมานเนาะ
ชีวิตของคุดจิโร่นะเนาะ
แม่นมาในลีพ่อแม่
คนหมาน
พี่น้องเนาะที่
พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆแต่ละมื้อเนาะ
หลายคนไปคุดจิโร่แบบนี้แหละ คุดเฮ็ดอาหารแดงกินได้เนาะน้องนาง
เลย
อาหารแดง
น้องนางใช่ว่าไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ไปบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไป
โอ้มาแล้ว
เขาไม่ได้ไปเลย
โอ้บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเลยบ่
บ่ได้ไปเลยเนาะ
ไปดินซื่อๆบ่โอ้บ่เป็นหยังน้องนางเอ้ย ก็ขาดอัน บ่มีคนอยู่นำพ่อในแม่เนาะ
โดย
แม่งก็สิใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วคือว่านะ
โอ้ลูกแค่ตัวนี้
เด็กบ่
เลิกเนาะตัวนี้เนาะ คุยเลิกก็เลิกทำไมพี่น้องไง
บ่เป็นหยังเรือนักสู้เนาะ
บางคุยก็จะเลิก
ก็หาประจำบ่นี่
บางมื้อก็คุดมื้อก็ไม่ได้คุดมื้อไหนมีให้กินก็บ่คุด
อ๋อ
โด
เมื่อใดคืออยากกินก็พุด
โอ้ซับแล้วตัวนี้
เฮ้ยตัวใหญ่บ่
ซับแล้วตัวนี้
ซับเลยพ่อพี่
เ
โอ
น้องโอ้
พิ่นซับแล้วพ่อ้พี่น้องเนาะ
อันนี้ตัวผู้ว่าตัวนี้
ตัวผู้
ตัวผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวผู้เนาะ
ตัวใหญ่เลยพ่อพี่น้อง
พ่อจังว่าเลิกเนาะ
ตัวผู้นี่สิขุดลึกเด้ออยู่ลึกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นควัดเก่ง
แม่นเพิ่นขอดเก่ง เพิ่นขอดเก่งเนาะ
มันจะมีแข็งแห้งกว่าตัวเมียเนาะ
โดย
เพิ่นก็มาคุด
เขาสิชมเนียน
เพิ่นก็มาคุดก็เป็นพี่นางเพิ่นบอกพี่นางเจ้าได้มาเนาะ
โดยทีนี้
กับหลานเนาะ
ข้าวงามหลายชนะไอ้ข้าวเจ้านี่
โอ้ย นี่เนาะข้าวเนาะพ่อพี่น้องข้าวเพิ่น
ผู้ว่าทางใดสนใจก็มาเที่ยวเขาซอยสาวนางได้เด้อ สาวนางมัน
ข้าวเพิ่นพ่อพี่น้องโอ้โห
ทำพี่น้องทำมันนุ่มๆมาเที่ยวพี่นางสาวนางสินั่นเดี๋ยวว่า
มีแต่หมากเนาะ ปลายน้อยแล้วก็
ยินดีต้อนรับเลยยินดีต้อนรับ
หับเพิ่นอยู่บ่ ยินดีต้อนรับเพิ่นเนาะ
ขอแค่มาซอยเนาะ
ยินดีต้อนรับเด้อวันน้องเมื่ออย่างมาเล่นน้ำเพิ่นก็ได้แต่น้องนางอาจจะหับ
อันนี้ก็สิเป็นมันมีทางไปเนาะ
น้องนางสิหับไอ้อันผู้บ่าวนะอายุแต่เท่าไหร่
อายุ 50 ปี
นางบอกน้องนางเพิ่นก็เดียวเนาะ
อายุ50 ปีลงมาบ่น้องนาง
ถ้าผู้บ่าวไทยเนาะสนใจอยากจะ
โดย
อายุ
โอ
มาเที่ยว
50 ปีลง้มาเนาะเพิ่นว่า
50 ปีลงมาเนาะ
สาวนางไปพี่น้อง ก็มาได้เนาะเพราะว่าสาวนางเพิ่นก็พร้อมที่จะรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือเอื้อยเพิ่นก็ให้อายุ หลายคนอยู่เนาะ แต่ยังมีสิทธิ์หลายๆคนอยู่เนาะ50ปีลงมาเนาะ
ฝั่งไทยฝั่งลาวก็รับได้เบิดเนาะน้องนาง
โดยบ่ว่าแต่ประเทศอะไรเนาะฝรั่งเกี่ยวข้าวแห้งคักเนาะอยากเบิ่งเด้
โดยคุยได้เบิด
คนฝั่งงานเพิ่นก็รับได้เบิดแต่ว่ามันหากันเพิ่นจะสื่อสารกันบ่ได้อันติ
พลังเกี่ยวของบ่เป็น
แม่นอยากเบิ่งฝรั่งเกี่ยวข้าวอยู่ดินี่ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได แก่เพิ่นมาหาบข้าวเลย
เพิ่นสิเกี่ยวเป็นบ่เนาะลุง
เพิ่นหาบข้าวเพิ่นจะให้นาพุ่นเด้
มันหาเป่าบ่เป็น
นี่เนาะก็ได้อะเนาะ
ใหญ่บ่ติ
นี่อ้วนๆนี่
โอ้ พ่อ
อ้วน
อ้วนโอ
พี่น้อง
อีกแล้วน่ะ
ตัวแม่นี่
้เจออีกแล้วพ่อพี่น้องไงเนาะ
เจอ
อวบๆ
ทางน้อง
ลูกเนาะ
เลยเนาะ
นางเพิ่น
เพิ่นก็จังไรเพิ่นก็พ่อกินได้นี่
คือเพื่อนก็ขุดมาหลายๆตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะขุดเรื่อยๆเนาะ คือขุดนี่แต่คือจักมุ่งเมื่อบ่
แต่ควยมันก็พ่อดุอยู่เนาะน้องนางเนาะควยมันเนาะ
ประมาณ4-5 โมงแล้วก็มือ
อ๋อ 4-5 โมงขุดประมาณ4-5
แต่บ่
โมงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้อยู่ที่รอ
แต่ควยที่รอหลายเนาะพี่น้องเนาะเจือกันเลยเนาะพี่น้อง
เป็นเกลือกันเลยพ่อพี่น้องกันนะ
เลย
แต่เราต้องขุดในคันนาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีโคกมีป่าเนาะน้องนางแถวนี้
เลย โดยบ่มีที่จะคุดจุดนะ
ขุดแล้วก็ถมเนาะ
โดย
ถ้ามีป้าเพิ่นคงสิขึ้นป้าแท้เบิ่ง
ว้าวผมนี่แล้ว
ตัวใหญ่อีกว่านี่ก็ โอ
ตัวใหญ่เลย้ตื้นเนาะคำตัวแม่แหละตื้นเนาะน้องนางเนาะ
นี่พี่น้อง
โอ้พ่อแม่
ตื่น
พ่อพี่น้อง
พี่น้อง
เลย
ตัวอวบๆเนาะ
โอ้ ตัว
นี่ตัว
แม่น
อวบใหญ่ๆเลย
อวบนี่คือพระเจ้าของคุดเลยเนี่ยมันตะกินเนี่ย
โด ยเข้าใจว่าเนาะทางนั้น
เจ้าของกาบอก
มันตะกินเลย
พ่อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ
คือคนขุดเลยเนาะ อวบ
ที่รอ
อวบเป็นคนคุดเลย ตัวนี้บัดนี้
คุณไล่หลายแต่นางได้สิชื่อทั้งเนาะ
พอกินกับพ่อได้ที่สนาง
นี่ตัวใหญ่ครับวะ อันนี้ยังใส่ที่เป็นตัวผู้ให้มันใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าทำบ้านใกล้กัน มันจะเป็นคู่หักของเพิ่นก็ได้ แม่นจ๊ะ
ตัวเมียอีก
โอ
ตัวเมียอีกโอ้
แล้วตัว้เมีย
เพื่อนกันจ้ะ
เพื่อนกันวะ
เพื่อนกัน
แม่นเพื่อนกันพ่อพี่น้องไอ้ตัวเมียอีก
เออล้วน
ตัวที่รอกันหลายพอสมควรเนาะ
มาขุดกันจักคนมือนี่นะ
มาคุด3 คนเลย
อ๋อสามคน ขุดกันสามคน
มีขวยแล้ว
โอ
คือพูดต้ลอดก็คือว่ามีแต่น้องนางป่วยมันนี่
มันได้
หลายแล้ว
พูดล่ามนิดหน่อยมันก็พอกินแล้วเขาก็ย่าเนาะ
กระปูตัวนี้
ปูกับปู
กระปูว่า
เฮ้ยป่วยมันอ่ะข้างหน้าก็
กระปู
เจอกระปู
ลายป่วยเนาะ
นี่นี่ อยู่ที่เรา
นี่เนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะ
ก็เป็นท่านป่วยจะพูดอยู่ได้ยามนี่
แต่ก็
มันตื้นเนาะ
มันตื้นแล้วก็โต
แล้วว่าไข่ได้ไปเจ้าของน้องนาง
อวบแล้วพ่อพี่น้อง
โดยตัวไข่ตัวบ่ไข่
โอ้ ตัวไข่ตัวบ่อแล้ววะ
มันตัวก็ไข่แล้วมันตัวก็ยังบ่ไข่
ตัวใหญ่กับตัวไข่ได้หลายเนาะ
โดย
โอ้
ทำสว่ามาคำกูนี่เน้นได้ซื้อจีดอกับน้องนางมากิน
แม่น
ตอนนี้เขายังได้บ่หลายเนาะ
ได้บ่หลายเลย
เพิ่นกำลังหาเนาะ
นี่ตัวผู้ตัวนี้
เจ้าก็คอยชื่อหัว
น่าจะพูด
โอ้อันนี้ตัวผู้
คอยซื้อ
ตัวผู้ตัวนี้
พ่อพี่น้อง โอ้
คือหานี่ก็พอได้ติพอได้กินแล้วก็เมื่อเนาะ
อันนี้แหละ ที่สาวๆเปิดอกเปิดใจเนาะเพราะว่าบ่มีนมขนาดจิโร่ก็ยังบ่มี
แม่น นี่ตัวเมียดิ ตัวผู้ก็ยังไม่มี
ขนาดจิโร่ก็มีแต่ตัวเมียพ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ตัวผู้ก็
มันก็อยู่ไปแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า
สองสามที่เนาะพุทธสองสามคนจังเจอตัวหนึ่งเนาะ
ผู้สาวบ้านๆเนาะ
เป็นกาบ่ค่อยมีผู้ว่าอย่างว่าลมปะได
ก็คือกันกับคนเนาะ
คือแบบผู้บ่าวในบ้านบ่มีบ่คือแนวใดจังใดหรือว่าบ่มักแบบแนวใด
ผู้ว่านะ มีอยู่แต่ว่าบ่มา
โอ
เขาบ่มาเข้าเด้
้
โอ้เขาบ่มัก
บ่แม่นน้องบ่มาเก่าเลยติ
เลย
โดย
เลย นี่ตัวผู้อีกแล้วตัวนี้
ตื้นเนาะน้องนางเนาะตัว
เจอผู้บ่าวอีก
เลย
ใดก็ตื้นตื้นเนาะ
แล้วเพิ่นนี่
ปื้มตัวนี้
เป็นตาปวดคุดได้พ่อพี่น้องตื่น
โดยเพราะว่าเพิ่นลงบ่ไกลหรอกนี่ เพราะว่าสิเบิดปีของเพิ่นน่ะเด้เนาะ
แม่น
เลย
ก็เบิ่งเพิ่นขุดจิรอไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
<coughs> ขวยนี่ขวยแม่นขวยไหมเนาะขวยฮะ
มันเป็นครัวที่เรา
ขวยกระปูเนาะ
โดย
ได้กับขวยกระปูแน่พี่น้องเลย
เขาเลย
นี่ก็สิเบิ่ง บรรยากาศเนาะพี่น้องอันนี้ก็แม่นบ่อันนี้นานี่
บรรยากาศดีดีเด้พ่อแม่พี่น้องเลย
แม่น นี่ก็แม่น
โอ้ตัวนี้กำลังออกเนาะพี่น้องเนาะ
โดยนี่เป็นของมันนี่นะ
อ๋อ
แต่ว่ามันอยากร้อนนิดนึง
แม่นั่นบ่นางเขานั่นมาจาก1,011ไปจักบ่
โดย1,011มันเหลือนิดเดียว
น้องนางอ่ะ คุจิรอก็หึงเติบและสาวาสก็รบกวนเวลา
โดย
โดย
น้องเพิ่นหลายเติบแล้วน้องสาวาสก็สิได้ให้น้องเพิ่นไปหาคุจิรอให้มันพอกินแดงเนาะน้องนางเนาะ
โดย
แต่สาวาสก็สิได้ร่ำลาน้องนางนี่แหละพี่น้องน้องนางก็ถอดปุ๊บออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สวยงามพี่น้องเลย
โดย โดยเพิ่นกับผู้งามเนาะ
เพิ่นกับคนหน้ามนๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ผู้งาม
ไหนไง
ก็คือ <laughs> สิถึกสเปคหนุ่มไทยหลายๆคนเนาะก็สิถึก
ใหญ่ก็งามอยู่เด้น้องนางเอ้ย แม่น
โดย
สเปคไทยหลายๆคน
หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็ถึกสเปคเบิ้ลแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นกับผู้สาวบ้านๆเนาะ
ถ้าสนใจกระจองไว้น้องนางมีเพชรอยู่บ่นี่
เพชรมีอยู่แต่ว่าโทรศัพท์มาอยู่เฮือนปู่
นะ FC
ไม่ถือ
โอ้
ก็สิถามหาอีกแล้ววันนี้น้องพลอยเอ้ยโทรศัพท์เพิ่นบ่ได้เอา
ลงมาน้ำ โดย
โดย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดยมาขุดจิโร่ให้มันตกน้ำ
โดย
โดยเพิ่นมาคุจิรอมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถือมาเนาะ
โดยเพิ่นก็บ่ได้ถือมานำเนาะ โดย
เพราะว่าสามารถก็เลยบ่ได้เบอร์บ่ได้เพชรเลยมื้อนี้นะ
โดย
FC ก็ถามมาอีกแล้วนี่เบอร์น้องนางอีกแล้วนี่ <laughs> อดใจก่อนเนาะ
ก็อดใจก่อนเนาะ FC เนาะเพิ่นบ่ได้ถือโทรศัพท์มานำเนาะ
การสวัสดิ์ก็บ่ได้มีอย่างไรสวัสดิ์ก็สิได้ร่ำลาน้องนางอันเมื่อก่อนให้น้องนางคุจิรอกับน้องนางเนาะ
โดย โดย
ก็มีน้ำจิตน้ำใจจากน้อยๆให้สาวาสให้พ่อได้น้องนางล้มโทรศัพท์กับผู้บ่าวซื้อวัดเติมเงินเนาะอะ
เลยขอบใจเด้อ
โดยน้องพลอยก็สิได้
เลยสบายดี
โดยสบายดี
น้องพลอยก็สิได้ลำลาเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็สิได้หาคุจิรอต่อเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่านี่ก็เวลาค่ำก็ค่ำเติบแล้วเนาะ
โดย โดย
กำลังลงมาหาเนาะก็ยังบ่ทันได้พอปานใดเนาะก็สิได้ลำลาเอื้อยเพิ่นเนาะก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยเพิ่นอีกหน่อยเนาะซื้อบัตรไว้คุยกับผู้บ่าวเนาะเอื้อยเนาะโดยเอื้อย
โดย โดยขอบใจเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเราก็ได้คุยกับเอื้อยเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็คือเอื้อยเพิ่นก็ยังหัวใจยังว่างอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันมีไผมาจับมาจองเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ คือเอื้อยเพิ่นก็มีเฟซมีหยังครบเนาะเพื่อนพี่น้องแต่ว่าเพิ่นลงมาคุจิรอบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาซ้ำเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ น้องพลอยก็เลยบ่ได้เบอร์ได้เฟซเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็ทักมาทางน้องพลอยก่อนก็ได้เนาะน้องพลอยก็สิได้ มาขอมาเอาให้น้องในคลิปหน้าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิได้มาหาเอื้อยเพิ่นอีกอยู่เนาะ คือเอื้อยเพิ่นก็ หาคุจิรอต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิได้ เดินทางกลับบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็ เข้าใจกันทันนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือเอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้สาวบ้านๆเนาะผู้ดุผู้มันเนาะอายุก็คือ50ลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็รับได้เนาะ โดยคือน้องพลอยก็สิได้ ลำลาเพื่อพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องเนาะไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามรับชมช่องน้องพลอย Channel ไว้เด้อเพื่อพี่น้องเด้อ ว่าผิดพลาดประการใดน้องพลอยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อพี่น้องเด้อก็ขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะที่ติดตามน้องพลอยและหักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อพี่น้องเนาะ คือสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ลำลาพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี